สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยา ชาแนล นะคะ มาน้ำกันอีกแล้วพี่น้อง
เอา ผู้หนึ่งก็ใส่เสื้อยืดนั่นไปเที่ยวห้างผู้หนึ่งก็ใส่ชุดวันสิไปเที่ยวตลาดนัดแท้
โอ้ดิ
เอาแม่บ้านเนาะ
อันนี้ป้าข้างบ้านแล้วขอมาเล่า ป้าข้างบ้านขอตีโลมานั่งกันเลย
มาแบบเร่งด่วนเนาะพี่น้อง
ให้ป้าข้างบ้านมานั่งหูว่าไม่เจ้าหูว่าถ้าว่าสองคนนี่ไปกันเจียหญิงบอกว่าบ่ต้องคอยบ่ต้องถามว่าสิว่าย่ามใด
ไปบ่ได้ดิไปกับ
กำหนดบ่ได้
เพนดิ
ว่า
โอ้ผู้ชายเราดิ
เจียหญิงแค่โทรมาถามมาชั่วโมงสิฝากซื้อนั่นซื้อนี่ถ้าถามมามากับไผมากับอันเจเพ่นโอ้กูมาฝากดอกเจหญิงว่า ไปไม่ได้ไป
ยังมาแรงจังสิเมื่อ
กลับมาดูเสื้อให้เจ๊หญิงเพราะว่ามือนั้นเพื่อนนั่น มือนั้นพาเพื่อนมาอย่างวะ โอ้เขาไปไหว้พญานาคเนาะกลับมาแล้วแวะเขามาเพิ่นเอิ้นไปเบิ่งว่าเขาอยากได้เสื้อแบบนี้แหละแต่ว่าเราอยากได้สีขาว
เจ๊บานแพงเลยประกาศซื้อเนาะ
เออก็เลยว่าอยากได้คือบ่ซื้อนะเพราะว่าเย่าบ่ได้อยู่นำเพิ่นย่างมาเห็นเพิ่นว่าอยากได้
สามารถตัวนี้
ก็เลยถามว่าอยากได้คือบ่ซื้อโอ๊ยแพงเพิ่นว่า
เมื่อนั้นเบิ่งอยู่มัน
ก็เลยจะซื้อไปเซอร์ไพรส์พี่สาว
ก็เลยจะมาซื้อไปเซอร์ไพรส์นางนะคะนางอยากได้แต่ว่า
ของแม็กของแม็ก
นี่ดิ
เราอยากได้สีขาวมันบ่มี
อันนี้เด้ล่ะขาวอยู่
ใส่
สีขาวแบบนั้นไหม
กระปอกขาวแม่นี่
แบบ
นี่สีสวยได้นี่
สีขาวว่ามีมันบ่ค่ะ
สีสวยได้แบบนี้ เอ้ยนี่เหรอเขาเบิ่งที่เดียวกันมา มาสองตัวนี้ล่ะ
เออตัวนี้ก็สวยนะ
ได้อีกแล้วได้บาทนี่
โอ้ยอยากได้ก็ซื้อตัว
ฮะ ยังไง
อยากได้ได้หลายอีกแล้ว
ตัวไหนงานไม่ได้ไหนทำเล่าเลย
นั่นแหละ
นี่หรอ
งามงาม
มันคือเจ๊หญิงค่ะ
คือเล่าเลย
เออก็ยังว่าคือ
เบอร์ได้นี่
เบอร์ S
มีโปรไหมล่ะ
บอกเบอร์ได้ ไม่ใช่เอา หญิงต้องใส่
เบอร์ ตรงนี้เอวเนาะ
L ฮะ ตัวใหญ่อยู่เด้ นี่ S ยังไง
อ๋อเราผู้ใหญ่อยู่ได้เจ๊หญิงนะ แต่ว่ามันมีสิบเนี่ย เนี่ยสวยอยู่
อ๋อ
มันมีสิบ
มันแบบเท่ๆใส่เลยนะ
เออมันแบบสุด
ใส่กับสิบ่มักอยู่บ่แกง
หัวพี่เดียวแบบนี้กับนี่
ฮะ แบบนี้ก็งามแล้วล่ะ
แบบไหนงาม
สวยทั้งสอง
สีขาวเลยสวยเนาะ
มันก็งามทั้งสองแต่หมายถึงแต่ผู้สิมักบ่สิบบ่กับสิบ
ห่วยว่ามันอยู่ในผับเลย
พอเรา มาใส่สิบดอก มันมาใส่จัง
จ่ายเงินกันครับ
ขอตังค์
สรุปแล้ว ลายนั้นใช่ไหม
ตัวนี้แหละ
เดี๋ยวเรารอดูว่า เจ๊หญิงจะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าเจ้าของเขาจะชอบไหม
ดีใจไหม อ้าวอะไรอีกคะ ซื้อให้เจ๊หญิงแล้วอะไรอีกคะนี่
ซื้อเสื้อให้ใครแหละใครอยากได้ล่ะ
ฮะ
ใครอยากได้ล่ะ
เอาเสื้อโอ้ย ซื้อให้โอ๊ตเหรอ เฮ้ย
เอานะ
เฮ้ยหอมแก้มหน่อยดิเฮ้ยหอมแก้มหน่อย
โอ้สิมันนี่ข้างนี่เป็นหมาหน่อย
เร็วๆ ใช่ไหม โอ้ยย้ายตัวนี้นี่ตัวนี้สวยอยู่ เริ่มมาดูอยู่เมื่อกี้ ตัวนี้งามอยู่พี่น้อง ได้ไหนวะ ประมาณ ลายที่มีไอ้เพย์บอยข้างหลังตัวสีขาวๆเออ ตัวนี้สวยอยู่
เหมือนเสื้อผู้หญิงเลยอ้วน
มันลดราคานะครับถามเขาดิว่าเสื้อผู้หญิงผู้ชาย
ว่าเหมือนเสื้อผู้หญิงเลย
ไม่ถามเขาว่าเสื้อผู้หญิงผู้ชาย
มันเหมือนเสื้อผู้หญิงเลยอ้วน
ถามเขาทำไมมันตัวเล็กจังเลยวะ
อ้าว มันเป็นเสื้อผู้หญิงเลยนี่
ถามเขาดูถามเขาดู
ผู้หญิงเลย
น่าจะเสื้อผู้หญิงแหละ
อ้าว กับผู้ชายบ่แขนสั้นปานนี้
ใช่ไหม XL ทำไมมันตัวเล็กเลยอ่ะ
ถ้าผู้ชายนะมันก็บ่แขนสั้นปานนี้
บ่
เออ ไม่เอาแล้วแหละไม่ได้ละ
เด็กอะไร
เอาให้จะนี่
กำลังสิบอกรอบพ่อประกาศหาอยู่คนเสีย
โตหน่อยไม่เป็น
ยืน
เสีย
มันเสียผู้หญิงผู้ชายนี่
บ่เป็นผู้ชายดอก ผู้ชายก็สิโตน้อยโตนิดเนี่ย
ถามเซลล์ดูดิ
ไปว่านั่นน่าเนี่ยสีแดง
สรุปแล้วเสียผู้หญิงผู้ชาย
เพลย์บอยนะ
เออมันเสื้อผู้ชายนะจอย มันเสื้อผู้ชายตัว หัวคือวางสั้นคอยก็
ใส่บ่ได้
เฮ้ยคือวางสั้น
นอนหน้าใส่บ่ได้ดอก
ผมมองหน้าใช่เลยแต่ว่าขอยใส่ได้อยู่ขอยพูดหน่อยว่าเราอยู่
เจ้าน่ะน่าก็เล่า
<laughs>
โอ้ย
ไปอีกเทื่อนึง
มันใจละไป
สวยอยู่
หน่อยเนี่ย ใส่เอวหน่อย
เอาตัวหนังงามเลยนะตัวหนังงามไหม มี XL ว่าถามว่าเจ้าเลย
อันนี้เบอร์อะไรเบอร์นี้
มี XL ไหม หมดตัวนี้งามตัวเจเป็นงาม
มันก็สวยนะ
ไม่เอาสองตัวเนี่ย
ฮะ
สองตัวนั้น
สองตัวนี้
มันสวยดีตัวดำมันสวย
ร้านนี้เอาไหมอ่ะ
ฮะ
ตัวนี้เขาว่ามันหน่อยดิ
พอดีตัวนั้นนะพอดีครับ ตัวนั้น XL พอดีได้ตัวดำมา
เอาตัวนี้เราไป
ให้พนักงานเขา
ลองซื้อไป เป็นสองตัวนี้นะคะ
ครับผม ดำเนินการ จ่ายตังค์ นะได้อะไรบ้างครับวันนี้
อยากกินอันเนี้ยแต่มันน่ากินแต่ว่าไม่เคยกินอ่ะ
อะไรนะ มันคืออะไรอ่ะ
สลัด
เออบางทีเลยพี่น้องเนี่ยข่อยอยากจะเงี้ย
ธรรมชาติซีฟู้ด
เหรอไหนไหน
มันน่ากินอยู่นะแต่ว่ามันมีปลาแซลมอนคือเราไม่เคยกิน
เหรอก็เอาก็กินสิ
ก็ไม่กล้ากิน
ก็ลองดู ลองดูได้นะ
ก็สลัดอ่ะเขากินแซลมอนเดี๋ยวเขากินแซลมอน
บ่ บ่เคยกินดิบ่เคยกิน
เหรอโอเค
เขาเจ้ามักอยู่แต่ว่าข่อยบ่มักเพราะว่าข่อยกินบ่เป็น
เหรอ
เขาเจ้าก็สิว่าบ้านนอกเด้เนาะ อุ๊ยนี่ก็น่ากินค่ะ
อะไรอะ
สลัดบาร์ อุ๊ยน่ากินมากเลยอ่ะขอกินหน่อย
ก็ซื้อสิคะเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหน่ากินไหม
29 บาท
ก็ไม่ได้แซ่บอ่ะ
อ๋ออยู่ไหนจ่ายเงินเขาจะมาเลย
ฮะโมโหมองใจเอาเมื่อเลย
สลัด สลัดบาร์ฟรี มันจะแซ่บอยู่ในหนัง
<laughs>
เราก็อยาก ซื้อไป
มาก็น่าทาน
ของกินเยอะตอนนี้อยู่ใน ฟูด ฟูดรอบฟูดฮอลนะครับพี่น้อง อยู่ในท็
ซื้อไปให้
อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ
ซื้อไปให้ลูก
ฟูดรอบฟูดฮอลนะครับว่าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะ
เด็กน่าจะชอบอ่ะ
เป็นอะไรอะ
สลัด สลัดแซลมอน
คือจะเอา ซูชิ
แล้วแต่ไง
แม่ไว้มือถือนี่พอเอาไปนะ อ้าว ซื้อนี่ไปให้ยายต้อมแล้วมากิน
จ้ะ
ซื้อนี่ไปให้คุณยายต้อมแล้วมาซื้อนี่ไปให้ เด็กๆมองว่าจะกินมั้ย
ไป
พ่อกินไหมซูชิ
ไม่ พ่อไม่ค่อยอยาก
อ๋อเราไปเอาแค่นี้แหละปะ มึงว่าเด็กหน่อยเขาจะมักมั้ง
ไป
มาถึงบ้านแล้วนะคะ
<laughs> อย่างเล่าอ่ะพี่เสียมืออยู่แล้วหนึ่ง
แล้วตาก็ได้
เอาแล้วแต่ยัง
แล้วตาก็ได้ไงนะ แล้วก็นับหนึ่งสองสามนะอันนับก็ได้หนึ่งสองสาม
<laughs> เอาว่ายังวะ
โอ้ กังได้ เอาอะ เอา เสียว่า
เอออย่างเล่าไป
เราจะยิ้มค่ะคือแนว
อย่างนอกว่ะ
แม่นเราคนอยากได้บ่เนาะ
แม่นตัวอีกได้อยู่บ่
เออ
จะได้บ่เนาะท้องใหญ่
ตอนหุ่นแท้คือว่าเป็นจังซี่ งาม
โอ้ยแม็กยินเลยนั่น
ไปแล้ว
ว่าน่าจะได้อยู่
น่ะ แม็กยีน
พี่เฮาให้ผู้นั้นลองเพราะว่าหุ่นสูสีกัน
ได้บ่เนาะอีจอย เอาหมูกับเพื่ออยู่
เพิ่นว่าคันบ่ได้เอาไปเปลี่ยนโอ้ย
เสียใส่เบิ่ง มายังมาบ่ได้เลยเว้ย
ตัวใหญ่ก็นี่แขนกับสีงามกว่านี่ตัว
คันตัวใหญ่ก็หนีท้องมันเสียมันยาวกว่านี้เจ้าก็สิเพียงพี่แล้ว
ได้อยู่ แม่ แขนมัน
ได้อยู่นั่น
ยาว
เออเออ
ได้อยู่
ได้
ได้แล้ว
ท้องข้างในเด้อ
เอา
เอา
บอกความกว้างเสือมันซ้ำนี่แต่ว่าตัวใหญ่เอวคือยาว
แบบ เออถ้า XL น่ะมันก็ยาวแล้วมาพี่
มันยาวมันบ่กว้าง
มันก็สิเพียงหัวเขาเจ้าพุ่นติ
เออ
ยามอยู่บ่
สิเฮาติ
เอาก็ซื้อให้ บ่ก็สิมากินเงินที่หลังแหม
ว้าย
โอ๊ย
ถอดรองถอดรอง
อันได้ไปนะก็เลยซื้อมาให้แล้วก็สิมาอันคิดเงินที่หลังแหม
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ที่มื้อนั้น
เอาได้ยินว่าอยากได้เสนอ
เอาวันนั้นว่าไงนะแต่ยินดีว่าไงเหรอ
แม่นแบบนี้อยู่บ่ เออมื้อนั้นเรียนมาจ้อยๆๆนี่อยากได้เสียแบบนี้ล่ะว่าซั่นเอ้าก็เลยทำท่าแบบว่าเอ้าอยากได้ก็มาซื้อเอาเฮามาตอบว่าไหนกับมื้อนั้นน่ะ
มันค่าแหลมแพงแล้วว่า
แอง
แล้วเก็บขึ้นไปนะอื่น วันนี้ก็เลยเนาะ
เห็นแล้วก็อยากได้เด้บัดนี้ เนี่ยแหละซื้อให้พี่สาวนะคะมีใหญ่ผู้เดียวพี่น้องนี่ลุยกับซื้อหยังบ่ซื้อหยังให้เพิ่นดอกเพราะว่าเพิ่นมีหลายแล้ว <laughs> มีแต่เพิ่นล่ะสิซื้อให้หมู่
อือฮะ
บ่ซื้อให้อยู่นี่ลุยก็ซื้อชุดไหมพรมให้มื้อนั้นใส่คืออยู่เด้เสื้อตัวเสื้อไหมพรมสีดำมันตัวกางเกงลายนั่นใส่คืออยู่
แม่นไปไลฟ์สดหมดตอนนั้น
เออนั่นล่ะชุดนั้นซื้อไปให้เพิ่น เพิ่นผู้ใหญ่มันหาซื้อใส่ยากก็ได้นะ ก็เนี่ยแหละนะคะซื้อให้พี่สาวเกิดมาก็บ่ค่อยได้ซื้ออิหยังให้ดอก
มัก มักเสือได้อุ่นดี
ตอนนี้ก็มีภรรยาอะไรกินแล้วก็บ่แม่นว่าร่ำรวยอหย่างมากมายก็เติมความสุขให้กันบ้างในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะอันเพราะว่าเป็นพี่สาวที่แสนดีเนาะอยากได้อหย่างเฮ็ดนำน้องเบิดซุอย่างบ่ว่าจะเป็นอหย่างก็ตามน้องว่าแต่น้องเอ่ยปากก็ได้ทุกอย่างสินะพี่น้องก็ตอบแทนพี่สาวบ้าง ใส่คืออยู่ดอก สรุปแล้วใส่คืออยู่ใส่คืออยู่ สวยอยู่นะคะ สวยอยู่ ก็สวยอยู่ดอกใส่คืออยู่ ตอนแรกว่าจะเอาสีขาวอย่างนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้สีขาวมันบ่มื้อนั้นมันบ่มีมันเป็นแบบซุปหัวแหม
สีนี้ก็งามอยู่สีใดก็เอาห้มด
บอกอันนี ลงมาชามาชาปฏิได้ว่าสามคนหรือว่าไอ้เจ๊หญิงคือกับมัวว่าตัวนี้คือกับมัว
ถามเจ๊เพชรละเจ๊เพชรมาตัวนี้ก็คือก็
งามอยู่
เวลามันสวยอยู่
คือเล่านะคือเล่าคือเล่า
เออคือจะเสียเจ้านี่
คือเล่า
ขาวกับสีขาว
ล่ะเจ๊
งามอยู่งามอยู่
โพดมันบ่
สีขาวมันบ่มีสีบมันเป็นแบบทุบหัว ก็เลยว่าเอาเครื่องยามันเปื้อนน้ำมันล่ะ เนาะพี่น้องเอาล่ะท้ายคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เติมเต็มความสุขให้พี่สาวนะคะ พี่สาวที่แบบว่าคลานตามกันมาตั้งแต่เกิดคือให้น้องให้แบบว่าที่ไหนล่ะเสียสละให้น้องทุกอย่างแม่กระทั่งส่วนสูง
บ่
เพราะว่าเพื่อนเราออกมาก่อนเราออกมานิดเดียว
เอ้า เอาถอดเสียไฟแล้วหนาเจ้าเนี่ย
โอ้แม่นเราเสียสละให้น้องเนี่ยยังได้มากตอนนี้นี่นุ่ยยังได้หลายขโมยนี่นุ่ยเกิดรุ่นโมนะคะเพราะว่าสูงขโมยตัวใหญ่ขโมยอันก็เลยเสียสละเอามานิดเดียวให้น้องให้น้องให้น้องนี่นุ่ยได้หลายขโมย ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตยอ Channel ด้วยแล้วก็ช่องโอ๊ตยอ Channel แฟนเพจด้วยนะคะ งานอยู่แบบเจ๊ถึงใจบ้างโอ้นางยิ้มปิดคลิปไปกันนะบ้างไง โอ้
หัวอย่างเดียวหัวบิดหัวบิด
ปิดคลิปให้น้องค่าซื้อเสียงให้แล้วนะปิดคลิปกันนะเอามากันนะ
สำหรับ เนี้ย
โอ้
สำหรับคลิปนี้ไม่มีการหัวเดี๋ยวมึงวะ
ปิดคลิปแหมก็น้องเคยปิดอ่ะเอาละวัง
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง
โอ้นะ
โอ๊ตเยา Channel นี่ลุย Channel แล้วก็น้องมากกี้ น้องแม็กสายกิน แล้วก็ต้อมน้อยร้อยล้านด้วยนะคะ
โอ้ยนะปิดเบิร์ดพี่น้องพี่น้องเออนี่นะเนาะเติมความสุขให้กันบ้างเล็กๆน้อยๆในครอบครัวนะคะ
จ้า
มีพี่สาวคนเดียวก็อยากได้อีหยังก็ช่วยเพื่อนสร้างสินะพี่น้องเอาละสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ